ลาไหล
สวัสดีพี่น้องครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุมทุกคนครับผมตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะพี่น้องเด้อ วันนี้มาฟังพระเอกแม็กนวพลเพิ่นเทศไม่พี่น้องลองเสียงลองไม่นะครับผมคืนนี้ศูนย์พัฒนาบ้านนาดีเด้อพี่น้องตำบลนาดี พี่น้องยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับผมคืนนี้มาเจอกันนะครับผมพี่น้องเอาพี่น้องฟังเพลงมวลจากพระเอกแม็กนวพลกันแล้วกันเด้อ ได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์น้ำครับพี่น้องครับ
สิยอมให้น้อง หัวใจของอาย นี้ ถ้าหากว่าปุ๋ย สิหนุนส่งอายได้ สำใด หลายครั้งที่เจอปัญหามาแต่ดาวมันตกที่เจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ นานเท่าไร ก็ช่วยกัน มีคำ ว่า กัน แล้วก็บ่อยากอยากโดน น้ำแน่ ฮักแพงกันตลอดไป ขอให้รักผูกพันแต่ คู่กันไป ตลอดชี วัน บุญนำพาหัวใจ คู่กันไป ตลอดชี
วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมสวัสดีค่ะชมจากฝั่งซ้ายจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีฝั่งซ้าย ไรเพจไรเพจเอาแล้วเราบอก เอาเพลงเดียวตีหัวหน้า ครับผมพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีเฮ้าตอนนี้พี่น้องทีมพระเอกศิลปินนางเอกนางเอกศิลปินนางเอกนางเอกว่าสันศิลปินพระเอกนางเอกเฮ้ากำลังแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผมศูนย์พัฒนาบ้านนาดีนะครับผมตำบลนาดีพี่น้องยางตลาดพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับผมคืนนี้พบเจอกันกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับเอาเพลงอย่างนั้นนั่น ลองบ่ เพลงไผ่ เพลงไผ่นี่ เพลงอย่างนี่ พระเอกใส่เสื้อผิดทาง
บ่ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นยางเข้ามา เจ้าหูบ่น้องลา เพราะปานฟ้าไปปองสงคราม
พระเอกฝ่าวบอลองเพลงพี่น้องแล้วใส่เสือผิดทางครับผมเอาพี่น้องฟังเพลงมวลกันแล้วกันครับมาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับคุณแม่
จะขอ ย ทั้งหัวใจของอ้ายนี้ กระจากว่าที่ สิหนุนส่งอายได้ ซ้ำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหาพากันก้าวออกคนให้เจ้าเป็นทางคอยกำลังใจ
วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมไม่มีกลุ่มปิดนะพี่น้องมันนี่
ไว้ ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ที่ต่างแม้เพิ่นต้องหา บอกให้ใจ แน่เด้อ และแล้ว
สวัสดีพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเจอกันนะครับผมคืนนี้ ศูนย์พัฒนาบ้านนาดีพี่น้องตำบลนาดีย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับ
ไป ขอลาฟังแต่ง เป็นคู่กันไป ตลอด
วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับ
บ่ มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้า ชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมยังมโนบายได้หักเดียว จากไกล
พี่เบิร์ดถ่ายรูปน้องอายมาดูบ้างนะครับผม <laughs> เสีย
ครับพี่น้องครับคุณครับคุณครับมันมาล่ำเสียงลงตรงต้นต่อนะครับ ทำการแสดง เดี๋ยวสักหน่อยนะครับเดินมือนะครับแน่นอนนะครับผม
สวัสดีแม่ตู่ด้วยนะครับผมปลอดฝนพี่น้องปลอดฝนพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่หน่อยนะครับผมสวัสดีคุณแม่ด้วยทางพนมไพร พี่น้องพนมไพรสวัสดีครับ ฝนตกบ่บาเบิร์ดบ่ตกครับ
เป็นคู่กันไป
ฝนบ่ตกครับพี่น้อง
ที่อยู่นำทาง
แชร์แล้วลูก
เข้าคู่กันไป
ขอบคุณนะครับ
ตลอ
ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ขอซื้อบัตรเชิญนะครับผม ไม่นานเกินรอการแสดงเต็มรูปแบบ ปัดไอ้ไม้แม็ก <laughs> สวัสดีพระเอกโอ๊ต พระเอกโอ๊ตว่าไอ้ไม้แม็กว่าซั่น ไอ้ไม้แม็กว่าซั่น แชร์แล้วค่ะ จังหวัดไหนครับวันนี้ อยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ศูนย์พัฒนาบ้านนาดีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องตำบลนาดี พี่น้องยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับผม คืนนี้มาพบพ้อกันครับพี่น้องครับผม วันนี้ช่วงหลานสาวขึ้นโชว์น่าจะมีไลฟ์สดให้ดูหน่อย ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ วันไหนที่ไม่มีไลฟ์สดนะครับผม ฝากพี่น้องครับผม พี่น้องทางบ้านนะครับเด้อ ติดตามเพจด้วยนะครับผม เพจต่างๆ ของศิลปินแดนเซอร์ ลูกหลานหมอลำเสียงวิหค นพศกรนะครับผม พี่น้องจะได้เห็นคลิปน่ารักน่ารักนะครับผม ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของทีมงานเฮาพี่น้องครับผม ขอบคุณนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีกลุ่มปิดอีกวันไหน เดี๋ยวติดตามได้ที่หน้าเพจเลยนะครับผม เมื่อใดมีไลฟ์นะพี่น้องเนาะ น่าจะมีวันที่ 18 เลยพี่น้อง วันไหลนะครับผม น่าจะมีวันที่ 18 นะครับผม จะได้พี่น้องฝากติดตามกันแล้วกันนะครับผม ร้องเพราะมากค่ะ เก่งมากจ้า ขอบพระคุณนะครับผม พระเอกใส่เสื้อผิดทาง พระเอกแม็กใส่เสื้อผิดทางพี่น้อง เอามาทางนี้พี่น้อง วันนี้มีน้องใบบุญมาด้วยนะครับผม น้องใบบุญมาด้วยนะครับผม บนเวทีหมอลำเสียงวิหค ตอนนี้กำลังแต่งหน้าเลยนะครับผม อันนี้นางเอกหน่อยเฮาพี่น้อง น้องหมูหยองนะคะ สวัสดีค่ะ ดีไซน์ใหม่ ดีไซน์ใหม่พี่น้อง ดีไซน์ใหม่ วันนี้น้องใบบุญมานะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่บิวด้วยนะคะผม วันนี้แม่มาร์คเมคอัพนะคะ ไม่มี ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ว่าจะมาแบบว่า อันนี้พี่แอนนะจ๊ะ รับเชิญเหมือนกัน